โย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนึงครับผมกับอุ้ยแล้วก็พี่ทีน่าครับผมในรายการภาษาจีนของหนูเป็นรายการที่จะเอาภาษาจีนดีๆมาสอนให้เพื่อนๆได้เรียนกันเป็นภาษาจีนที่ไม่สามารถเรียนได้ทั้งเรียนครับผม
土话帮你提高你的泰语水平啊，中文水平，
汉语水平再来一遍
中文水土话帮你提高你的中文水平。
ครับผมแล้วก็เป็นรายการที่จะมาสอนเพื่อนๆเรียนภาษาไทยและภาษาจีนในเวลาเดียวกันครับผมก็สำหรับเพื่อนที่คนจีนที่เรียนภาษาไทยหรือคนไทยที่เรียนภาษาจีนก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพี่ทีน่าเป็นคนจีน <laughs> อุ้ยเป็นคนไทยครับผมวันนี้พี่ทีน่าจะมาสอน อะไรเอ่ยภาษาจีน
那么今天带来的这个词呢，就叫做开国际玩笑。
开国际玩笑เรามาดูกันนะครับว่าแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร开แปลว่าเปิด
เปิด
เปิด开国际
国际inter
国际国际แปลว่า international แปลว่า international inter นั่นเอง
international inter
玩笑
ผู้เล่น
玩笑แปลว่าพูดเล่นพูดเล่นหรือว่าคำพูดเล่นนั่นเอง
ผู้เล่น อืม
ทีนี้เรามาดูกันว่าคำว่าใครในตัวนี้นี่ตัวนี้นะ
อืม
ใครในที่นี้เป็น verb เป็น verb ใครเป็น verb ก็คือเหมือนกับเป็นการพูดเล่นอันนี้ก็คือคำพูดพูดเล่นนะแล้วก็อันนี้เป็นกัวจีที่แปลว่า
定语嗯
international ในความหมายของอันนี้มันแปลว่าอะไรครับพี่ยีน่า
ก็คือเวลาเราพูดเล่นใช่ปะ
ใช่
但是这个玩笑开的太大了，已经开到国外去了。
อ๋อ อ่าก็คือสมมติว่า有没有特像冷笑的感觉呀？
嗯，有吗？
你说这个太这冷笑太
<laughs> 冷笑
冷了，所以有吗？
没有哎，其实是这样的，就比如说你平时我跟你讲一个事情，
没有。嗯，
我是说我跟你开玩笑的，那你大家就是一笑而过了。但是有些时候可能我跟你说我开你看，然后你会
我还在笑，
不是你会突然一下你就不爽嘞，然后你说你开国际玩笑吧，就是感觉好像是你可能有点开的太过了，
没明白。
哈， <laughs> 完蛋了，我中文水平。
<laughs> 我当然没有，我没明白到底你要讲一个情况。
那比如说哈，比如说你跟我说一件事情，
嗯，
你跟我说随便说一个，
我说今天我们喝酒对吧？
嗯，你开玩笑吧？
然后呢？
那其实没有什么事情，对吧？
嗯
没有来，对吧？
嗯，
嗯，但是你给我开一个另外一个玩笑，你觉得比较大的、比较严重的，
没明白。
<laughs>
คือว่าอย่างนี้มันเป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าเป็นคำล้อเล่นเนี่ยในสมมติว่าเราจะล้อเล่นกัน สมมติว่าอุ้ยล้อเล่นกับพี่ทีน่าว่า
嗯
พี่ทีน่าวันนี้เราไปกินเหล้ากัน แล้วพี่ทีน่าก็บอกว่า
嗯，พูดเล่นเหรอ
พูดเล่นเหรออุ้ยบอกว่าเปล่าไม่ได้พูดเล่นพูดจริง
อ่าโอเคได้ได้
เออใช่ป่ะ
ไปอืม
ก็คือไปนี่ก็คือเป็นการแบบเหมือนกับว่ากัวจี้ในที่นี้เนี่ยแปลว่า international มันคือใหญ่มากมันคือเรียกว่าอะไรกุยหมัวฟั่นเหวยมันใหญ่มากมันคือ
ใช่
สถานการณ์ที่เรียกว่าอะไรแบบมันดูแบบเป็นการพูดเล่นที่แบบอลังการใหญ่โตมากก็คือ
ใช่
开国际玩笑吧ทีนี้ให้พี่ทีน่าเจ้าก็จี
就比如说哈，开国际玩笑吧，就是，哎呀，我都不知道怎么讲。
完蛋了，完蛋了
<laughs> 通常情况下，这个就是说，比如说发生了一件事情，就是，他跟我讲的这件事情是我完全没有想到的，
啊！อืม
我就会对着他说啊，你开国际玩笑吧，怎么可能？
อืมก็คือสมมติว่ามีเพื่อนพี่ยีน่าเนี่ยมาบอกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดูที่จะมันจะเป็นไปไม่ได้
这样子。嗯，
ทีนี้พอมันเกิดเป็นไปไม่ได้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้เว้ยมันเป็นไปได้แน่ๆล้อเล่นหรือเปล่าแต่คำว่าล้อเล่นในที่นี้เราไม่ใช้คำว่าไข่หวานเซี่ยวเพราะคำว่าไข่หวานเซี่ยวมันคือการพูดเล่นเล็กๆเบาๆนิดเดียวอันนี้คือธรรมดามากทีนี้คำว่าพูดเล่นคำธรรมดาก็คือเราสามารถใช้ได้ตลอดเวลาเช่นพี่จีน่าวันนี้พี่จีน่าสวยจังพี่น่าจะบอกว่า开玩笑吧อันนี้อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยจริงๆเช่นพี่จีน่า今天你怎么这长得特像男孩
ใช่ 嗯，开国际玩笑吧。
对พี่น่าก็อาจจะบอกอุ้ยบอกว่าพี่น่าพี่ทีน่าเป็นทำไมวันนี้พี่ทีน่าดูเหมือนผู้ชายจังเลยคือพี่น่ารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่ๆพี่น่าเลยว่า你开国际玩笑吧你开国际玩笑吧ก็คือบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่ๆมันคือมันยิ่งใหญ่มากอะ
OK，嗯啊，图啦，嗯，
ประมาณนี้ใช่ไหมครับถูกแล้วใช่ป่ะอันนี้คือความหมายของวันนี้ที่เราจะมาสอนกัน
图啦，图啦，图啦，嗯，
อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือ开国际玩笑อ่ะอีกทีหนึ่งให้พี่น่าใจ举一个例子
开国际玩笑。嗯，พูดต่อไปเหรอ
อืม
开国际玩笑。
พูดต่อไปก็คือ开国际玩笑开国际玩开国际玩笑ครับผมจะเริ่มงงอะไรกันนี้ว่า开国际玩笑นั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้เรียนภาษาจีนที่ได้มีประโยชน์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งหรือใครที่ไม่สนไม่เข้าใจในตอนที่เราอธิบายกันไปเนี่ยสามารถจะสอบถามกลับมาใหม่ได้เนาะอีกครั้งหนึ่งนะอีกประโยคหนึ่งที่เราจะอธิบายฟังอีกครั้งหนึ่งก็คือสถานการณ์ง่ายๆเช่นอุ้ยเนี่ยบอกพี่ทีน่าสักอย่างหนึ่งแต่พี่ทีน่าเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นไปเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แต่อุ้ยพูดเรื่องจริงสมมติอุ้ยพูดว่ากรุงเทพน้ำท่วมหรือว่าพูดเอ้ยกรุงเทพน้ำท่วมทั้งกรุงเทพเลยแต่พี่น่ารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้你开国际玩笑吧พูดเล่นแบบพูดเวอร์เกินไปพูดเวอร์เกินจริงหรือเปล่าอันนี้คือคำความหมายของคำว่า 开国际玩笑คุณพูดเวอร์เกินจริงหรือเปล่าคุณพูดเวอร์เกินจริงหรือเปล่าครับผม
อะไร 嗯มีอันนึง
อืม
ก็บอกว่าอ่ะ今天是世界末日啊
อ๋อ 开国际玩笑吧
开国际玩笑吧
พี่จีน่าบอกว่าวันนี้เป็นวันที่วันสลายโลกอ่ะวันสิ้นโลกก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นวันนี้ไม่ได้อ่ะ
开国际玩笑。
开国际玩笑หรือเปล่าคือพูดล้อเล่นเวอร์เกินไปหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ关于这些要学泰语的中国朋友们哈，这一句我们可以用泰语来说。
พูดล้อเล่นเกินไปหรือเปล่า这是一个问句
ผู้เล่น
开国际玩笑吧这是一个问句问句哈พูดล้อเล่นเกินไปหรือเปล่า
อ๋อพูดล้อเล่นเกินไปหรือเปล่า
对这是一个意思ครับผมสำหรับวันนี้อุ้ยกับพี่จีน่าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะขอบคุณ
อืม
TCI TV ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้โอกาสเราได้มาถ่ายทำรายการในสตูดิโอแห่งนี้
ขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณพิธีกรพี่ทีน่าด้วยครับผมสำหรับวันนี้ที่มาช่วยเราถ่ายรายการนี้เนาะให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ภาษาจีนกัน
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คนที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดเข้ามาไลค์ในเพจของเราได้ แล้วก็สามารถกดเข้ามาแชร์ เข้ามาเม้นต์หรือว่าอะไรที่เพื่อนอยากจะถามกันเราก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้เรียนด้วย ครับผมสำหรับวันนี้กับพี่น่าก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย